สวัสดีค่ะ วันนี้ Yainoi จะ มาทำ ห่อหมกเครื่องในไก่นะคะ ต่างรวมกันหมดเลยค่ะ ให้ละเอียดแบบนี้นะคะ นี่ละเอียดแล้วอันนี้ Yainoi ก็จะมาปรุงนะคะ ใส่เครื่องในที่หั่นไว้แล้วลงไปค่ะ แล้วก็ใส่พริกแกงที่เราตำไว้เมื่อกี้นะคะ ที่ Yainoi ตำไว้เมื่อกี้ใส่ลงไปค่ะ เครื่องในไก่เนี่ย ถ้า เครื่องไม่ถึง บางครั้งเนี่ยเรามาทานมันอาจจะคาวไปหน่อยนะคะ เพราะว่า มันเป็นอาหารประเภทว่าคาวเสร็จแล้วก็จะใส่ขมิ้นเกลือละค่ะผงปรุงรสนะคะลงไปค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าอบประมาณ 30 นาทีค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้ว Yainoi มาให้ดูอีกทีค่ะ เป็นแห้งๆหน่อยนะคะ เพราะว่า Yainoi ไม่ชอบแบบมันแฉะๆค่ะ อือหือ เยี่ยมเลย ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม